สวัสดีครับ สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ ขณะนี้อยู่ที่สวนปันสุขนะครับ สวนปันสุข สุดยอดเกษตรแบบผสมผสาน เป็นลักษณะของธรรมชาติ วันนี้นะครับถือโอกาสเกือบจะครบรอบ หลายๆครั้งที่มานะครับ วันนี้มาถ่ายทำคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามผลและรับชมนะครับ หลากหลายของไม้ผลต่างๆที่สวนแห่งนี้สวนปันสุขท่านผู้ชม ไปพบกันข้างในสวนเลยท่านผู้ชม โอ้โห โอ้อันนี้เป็นหม่อน น่าจะเป็นหม่อนพันธุ์เชียงใหม่ หม่อนพันธุ์เชียงใหม่นะครับ บรรยากาศสวนปันสุขในขณะนี้นะครับ แวดล้อมไปด้วยหมู่ไม้นานาพันธุ์ โดยเฉพาะนะครับ ไม้ที่เกิดจากธรรมชาติก่อนที่จะเกิดสวนแห่งนี้ ถือว่าเป็นความสุดยอดของป่าธรรมชาตินะครับ ที่มีอยู่ดั้งเดิม โอ้โหเสียดายเสียดาย นี่เด้นี่หม่อนหม่อนหม่อน ไม่ค่อยได้ตัดแต่งก็ทำให้ยาว แล้วก็ไม่ค่อยจะออกใหม่เท่าที่ควรนี่นะครับก็ไปชมบรรยากาศข้างในสวนปันสุขเลย โอ้ มาเจอกล้วย น่าจะเป็นน้ำว้าเตี้ย น่าจะเป็นน้ำว้าเตี้ย พระราชทานสมเด็จพระเทพนะครับเนี่ย มีป่าท่านผู้ชม <coughs> โอ้นี่กล้วยอะไรอย่างเนาะนี่กล้วยไข่แน่ๆนี่กล้วยไข่แน่ๆกล้วยไข่แน่ๆท่านผู้ชมนี่ น่าจะเป็นกล้วยไข่นะครับ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยไม้ผล นานาพันธุ์ แต่ที่หลากหลายก็คือกล้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกผลผลิตของเขานะครับ มาตรงนี้นะครับ มาเจอมะม่วงโอ้โห มะม่วง เห็นเจ้าของบอกว่าอะไรนะ แก้วขมิ้นมะม่วงแก้วขมิ้นท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โห ดกขนาด อายุประมาณ2 ปี อายุประมาณ2 ปีกว่าๆเกือบ3 ปีแล้วท่านผู้ชมเนี่ย เห็นช่างเป้าบอกอย่างนั้น นะครับ โอ้มะม่วงแก้วขมิ้น สวยๆท่านผู้ชมเนี่ย น่ารับประทานจริงๆมะม่วงแก้วขมิ้น ถ้าสุกเขาก็จะเป็นสีเหลืองๆแล้วกลิ่นของเขาก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับขมิ้น นะครับ หมากย่างก็ตกลงมาพี่น้องเพื่อนหมากย่าง เพราะว่าเป็นป่า เป็นดงย่างอยู่แถวนี้นะครับ มะม่วงแก้วขมิ้น ถ่ายทำบรรยากาศอย่างนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับ อันนี้เด้มันยังอันนี้โอ้ย อันนี้มะม่วง หมูสี มะม่วงเตี้ย โอ้นะครับ นี่ หมูสีมะม่วงเตี้ย นะครับ ไม่ใช่มะม่วง กล้วย โอ้ยพูดนะอีกนะครับ มะม่วงเตี้ย พูดนะ แก้วขมิ้น หล่นลงหัวดินละท่านผู้ชม แก้วขมิ้น มะม่วงแก้วขมิ้น แต่อันนี้เป็นมะม่วง จักรพรรดิแดงจักรพรรดิว่างั้น <coughs> อ๋อแดงอีหลีเพิ่นห่อไว้นี่พี่น้องไง เพิ่นห่อไว้ป้า แดงแดงแดงจักรพรรดิ ดกดกดกอ้าวตกลงแล้วนี่ หล่นแล้วก็มี โอ้ นะครับเนี่ย ร่วงลงดิน นี่ ร่วงลงดิน อากาศร้อน มะม่วงออกหน้านี้เป็นหน้ามะม่วงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห แดงจักรพรรดิ มะม่วงแดงจักรพรรดิ โอ้โห แดงๆ โอ้โหสองลูกนี่ใหญ่จริงๆ สุดยอดนะครับ ไม้ผลต่างๆ อันนี้ก็ฝรั่ง <laughs> ฝรั่งฝรั่ง กล้วยจะมีเยอะกว่าเพื่อน นะครับ มะม่วงอย่างน้อนี่เนาะ โอ้ย ลูกกลมๆ ต้นเตี้ยๆ นี่ กำลังเป็นนะครับหน้านี้เป็นหน้ามะม่วง มะม่วงไป ปาดตีโทปาดตีโท มาพ่อละเด้อพี่น้องเด้อนี่ <laughs> กล้วย กล้วยหอมเขียว บ้านเฮาเอิ้นกล้วยหมูสีว่าซั่น ช่างเป้าว่ากล้วยหมูสี <laughs> แตกแล้วพี่น้องไอ้มื้อนี้ ได้เวลาจะต้องตัดแล้วว่าซั่นป๊าแตกตั้งหลายหน่วยพี่น้อง กล้วยหมูสีพี่น้อง ได้เวลาใกล้สิตัดแล้วเพิ่นว่า สงสัยเสร็จมื้อนี้ล่ะเด้อ <laughs> กล้วย โอ้ยบ่ได้เห็นหมากมันคักเนาะ นะครับ กล้วยเยอะกล้วยเยอะ แม่นหมดโลดนี่ พุ่นน่ะ เว้ย กำลังเป็นอย่างตะพึดตะพือพี่น้องกล้วย อันนี้หอม หอมทองแล้วแบบนี้ แม่นบ่หัวหน้า หอมทองได้นี่เนาะใกล้ๆกับแก้วขมิ้นนี่ หอมทองปทุมธานีบ่ โอ้โหสองเครือ ฮะ หอมเขียวคือกันบ่ เอ้า ก็ต้นใหญ่แท้ซะ โอ้ย ต้นใหญ่ อันนั้นบ่แม่นมาห้อยบ่ตัวที่ว่าอัน เตี้ยๆน่ะบ่แม่น มาห้อยบ่มีเลยเนาะ <laughs> คือเตี้ย ออก3 4 5หวีบ่ตัดปีนไว้ บ่มันบ่งามหรอเป็นแล้วนั่นเนาะ ต้นเตี้ยอีกต่างหาก เอ้ยแก้วขมิ้นนี่ อันมันใหญ่ส่ำนี้บ่แก้วอันนี้
มันก็ใหญ่กว่านี้ยังบ่แก่
มันยังบ่แก่ได้มันบ่อันโลนก็มีเด้เนาะ อ๋อโลนหลาย อันโตกลมๆเตี้ยๆนี่มันมะม่วงหยังอะน่ะแก้วบ่หรือมันหยัง นี่อยู่หม่องนี่ ฮะ เออกลมๆส่ำกำปั้นนี่ หน่วยกลมๆ โอ้โห ท่านผู้ชม มาเบิ่งสวนเพิ่นแล้วเหรอมีหลากหลาย ผู้ทาง บ่อยากกินก็ปล่อยให้มันเน่า <laughs> ยามอยากกินก็เด็ดเอา <laughs> โอ้ยนะครับบักม่วงอันนี้เหวยบ่นี่ฮะบ่แม่น ฮะคือมีแดงๆคือกันนี่ สร้างแดงบ่นี่ ม่วงอันนี้ฮะ โอ้ สร้างแดงกับจักรพรรดิแดงจักรพรรดิก็แนวนึงเนาะ สร้างแดงพี่น้องมะม่วงสร้างแดงนอนโคโลอยู่ในดินนี่พี่น้องนี่ โอ้ พุ่นน่ะ หอยอ่อนต้นหอยเอ็นเตียนอยู่ เลี้ยวไปใส่กับแม่นเบิดพี่น้องเอ้ยนี่ก็กล้วย ไปดูจำปาดะน้อย อันมักมี่ทางภาคใต้แล้ววะ <laughs> จำปาดะจำปาดะ ใช่ล่ะโอ้นี่แหละครับพี่น้อง จำปาดะ โอ้โห จำปาดะ นี่แหละครับจำปาดะ หาก็ออกบ่ หาก็เป็นบ่ หาก็เป็นปีนี้ โอ้เฉพาะบ่เห็นตอนนั้นเนาะ โอ้ต้นมันใหญ่ซ้ำนี่เนาะ จำปาดะ มักมีทางภาคใต้ <laughs> หาของแปลกๆมาปลูก เจ้าน้อยก็ได้กินแล้วนี่มันหยังบาดนี่ โอ้นึกว่าแม่นหนอนเจาะบ่แม่น มันขี้นกบ่นี่ จำปาดะพี่น้องเอ้ยนี่ ระบบน้ำสุดยอดครับระบบน้ำ เว้ย อัน เม็ดต้นย่างกัน เต็มหมดน้ำหมดนี่มันปลิวลงมาพี่น้องเอ้ย เม็ดต้นย่าง จำปาดะจำปาดะ ทุเรียนก็หลายต้น แต่ว่าทุเรียนนี่ ต้องใช้เวลาแน่นะพี่น้อง โอ้ย โกโก้ก็เบิดแล้วเบิดชุดไปแล้ว ต้นโกโก้ ป้ากล้วยหยังวะอันนี้ พุ่นน่ะ โอ้กล้วยหยังวะตัวนี้ กล้วยหยังพี่น้องอันนี้คือเป็นอันนี้ พี่น้องไอ้ ครับนี่คือบรรยากาศสวนปันสุขพี่น้องเอ้ยคักแท้ๆบรรยากาศ มาถ่ายทำคลิปนี้นะครับในช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆนะครับของวันที่ 5ที่ 6วันที่ 6เนาะวันที่ 6 เมษาพี่น้องเอ้ยนี่ จำปาดะ สุดยอดเลย จำปาดะ ช้างแดงช้างแดง มะม่วงช้างแดง เป็นจังสี่พี่น้องเอ้ยนี่ ช้างแดง นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นหอมเขียวบ่หรือหอมทองนี่ หอมทองนะนี่ฮะ หอมเขียวคือกัน
หอมทอง
หอมทองเหรอวะตัวนี้
พวกนี้ บ่มีเครือนี่
โอ้ พวกนี้หอมทองแต่ว่าอันนี้หอมเขียวหมด โอ้เนาะ ออกดีได้เพิ่นนี่ หอมเขียวนี่
ดี
ฮะ <laughs> ทนแรงความบ่ หอมเขียวนี่ โอ้ยนะครับม่วง มาเบิ่งหวีนี่พี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ โอ้ยหวีนี่ก็นี่หมากกำลังลำ บ่แม่นรุ่นเดียวกันกับตัวนั้นบ่นี่ ฮะอันนี้ก็หอมเขียวคือกัน
แม่น
อ๋อคือหน่วยใหญ่เดี๋ยวว่าตัวนี้ ให้มันยาวอีกจักหน่อยเดี๋ยวว่าหอมทองบ่ได้
บ่ยามมันสุกมันต่างกันมันบ่เหลือง
เออเนาะมันเป็นหอมเขียวอันนี้ โอ้ยพี่น้องไอ้คักแท้ๆตัวนี้ก็ดี
มังคุดไทย
ยังโอ้ยว่ะอัน ตัวนั้นแตกหลายเลยเด้อตัวนั้นเด้อ จัดการเพิ่นโลดเด้อ <laughs> เอาไว้มื้ออื่นมื้อฮื้อเลยยังยุ่งอยู่นี่ นี่แหละครับบรรยากาศสวนปันสุข รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่ 4 หรือที่ 5 นี่แหละพี่น้องมาถ่ายทำ คลิปนี้ให้พี่น้องได้ชื่นได้ชมในบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติอันนี้ บ่แม่นจำปาดะแล้ววะอันนี้
บ่
เฮ้อ ไทบ้านเฮาแล้ววะอันนี้ ฮะ
บ่มีบ้านเฮานี่ล่ะ
อันนี้บ้านเฮาเนาะอันนี้ป้า ว้าย คืองามแต่ว่าพุ่นน่ะ หน่วยหนึงพุ่นน่ะ นี่แหละครับ ตัวก้อนตัวนั้นเป็นจำปาดะอันนี้เป็นบักมี่บ้านเฮาพี่น้องแต่ก็คือกันอยู่เลย <laughs> <laughs> โอ้ย
บ่คือเลยหำมันบ่คือ
เจ้าของสวนเพิ่นน่ะนอนเอเทอยู่พี่น้องเอ้ยคนมีความสุขเป็นจังนี้แหละ เพิ่นบ่พูด คนมีความสุขราศีขึ้นแท้ๆ <laughs> นอนชมสวนเจ้าของ ไสล่ะอันนั้นฮะ มังคุด
เดี๋ยวมาต้นมังคุดนี่
ทางไหนทางนี้บ่ โอ้ย
มังคุดนี่ด้านขวานี่ เห็นบ่
มังคุด
ข้างใต้นี่
นี่ล่ะวะ ว้าย โอ้เด้เป็นหมากแล้วนี่ โอ้มังคุดมันใหญ่ส่ำกำปั้นนี่เนาะ ประมาณนี้ล่ะบ่ อันลูกอันดำๆหั่นล่ะวะ
ซ้ำไข่นี่นะ
เออดำๆส่ำไข่ อันนี้หากะเป็นแล้วบัดนี้
แม่น
จักปีกว่าหื้อนี่
2 ปีกว่า
มีแต่รุ่นใกล้ๆกันเนาะ เป็นนำพันธุ์มันแม่นบ่ ส่ำนี้มันก็เป็นแล้วเด้นี่ จักต้นทั้งหมด
มีเสียบยอดบ่มีสองต้น
บ่
สามต้นเป็นหน่วยสองต้น
เป็นหน่วยอยู่สองต้นโอ้ มังคุดพี่น้องเอ้ย เอ๊ะแถวอีสานนี่มันมีทางไหนแน่มังคุดนี่บ่มีนะนี่ มันมีแต่สวนปั่นสุกนี่บ่ <laughs> โอ้คักแต่พี่น้องไอ้เบิ่งเอาเด้อนี่เด้อนี่โอ้ยมังคุดมังคุด มังคุด เออผลไม้ สุดยอดเป็นราชาเหรอวะนี่ฮะ โอ้ทุเรียนเนาะ ทุเรียนราชาแห่งผลไม้มังคุดนี่ราชินีบ่ฮะ มังคุดนี่ราชินีแห่งผลไม้นะพี่น้องนะ <laughs> แต่ถ้าทุเรียนเขาเรียกว่าราชาแห่งผลไม้ มังคุดนี่เป็นราชินีแห่งผลไม้พี่น้องเพิ่นก็สิได้กินแล้วว่าซั่น โอ้โห นะครับ อ่อนซ่อนบรรยากาศธรรมชาติพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเลี้ยวขึ้นฟ้ากัน งามแท้ๆอันสั้นสักเลิกสักลากอยู่นี่บ่แม่นหยังพี่น้องนี่ต้นยาง ราชาแห่งต้นไม้ต้นยางนี่ เป็นราชา โอ้ยด่างเพิ่นนี่คือเป็นอะไรล่ะเขาเอาไปใช้เบิดล่ะบ่นี่ ฮะ คือบ่มีหนอขึ้นหรือเอาไปปลูกข้างในนะบ่นี่
ยอดเดียวนะ
ตัวเพิ่นแล้วเพิ่นให้หนอหลาย <laughs> ออกหนอหลายแต่ว่ามันสิเน่าแล้วขึ้นมาออกหนอหลายแล้ว มันอยากเสียลมพัดบางยามมันน่ะ
อ๋อแตก
ลมพัดแล้วแตกหมดใบมันน่ะ
เขาเจ้าก็เอาไปตัดไปห่อข้าวต้มดิ
บ่ <laughs> ใบมันน่ะ ว่ามันบ่มีด่างมันนี่เนาะ
มันก็บ่สอดมันก็แล้วแต่
มันยังสิมีเนาะ มันยังสิออกมาใหม่อยู่มันยังอันนี้ โอ้โห แล้วมาทางนี้จังหน่อยนี่ ป่าไผ่พี่น้อง อันนี้ต้นแคนเหรอวะนี่
แม่น
เออ แคนตะเคียน ต่อนี่เพิ่นอยู่ไสต่อนี่เนาะ
บ่ต่อดอกแม่ง
ว้าวไป ห้างมันอยู่ไสวะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยกกย่างกกย่างพุ่นน่ะ มาเบิ่งเทื่อใดก็งามคู่เทื่อพี่น้องเอ้ย ต้นย่างต้นกระบาก แถวนี้พี่น้องเอ้ยถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งธรรมชาตินั่นแหละพี่น้องเบิ่งแล้วมีความสุข ต้นตะเคียนเพิ่นมาปลูกหลายขนาดนี้ ตะเคียนทอง โอ้ยกอไผ่นี่ กอไผ่กำลังออกหน่อ ดอกจอก้อกำลังจะบาน ต้นย่าง โอ้โห นี่พี่น้องเอ้ย ต้นย่าง ต้นกระบาก ต้นยางต้นกระบากนี่นะต้นกระบากต้นนี้ โอ้ย ยุ่งก็มี ไปบ่ได้แล้วพี่น้องไปกันนะพี่ ต้นยางต้นกระบาก ลงไปได้อยู่บนนี่ ปึ๊บ โอ้ย พาพี่น้อง เขาดง ดงสวนผลไม้ ปัดอรดพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อ๋ออันนี้มันกล้วยหยังอันนี้คือใหญ่แท้ซะ หอมเขียวนั่นบ่ มันคือโพดแต่ว่าต้นนี่ ฮะ มันสมบูรณ์โพดบ่นี่ มันซ้ำโตคนบ่ได้ ซ้ำมันกกย่างบ่ได้นี่ อ๋อเอ้า ออกมาทางพี่อีกพี่น้องเลย เอารอบๆสวนให้เพิ่น ให้พี่น้องได้เบิ่ง ให้พี่น้องได้เบิ่งสวนปันสุข ผู้ใดเบิ่งแล้วล่ะมีความสุขว่าซั่น <laughs> อันนี้เขียวเหวยบ่นี่เขียวเหวยบ่นี่ เขียวใหญ่โอ้ เออ ห่อหมดแล้วนี่เนาะ ย่านแม่งอันนั้น เลยบ่ได้เปิดเบิ่ง ห่อหมดแล้ว
อันนี้ก็ต้นนี้นอนอยู่ดินเลย
นอนในดินก็ดี บ่ อ๋อ บักม่วงครับน้ำนี่ ต้นใดก็ออกเบิดบักม่วง บ่ว่าสิเป็นพันธุ์ใด นะครับ สวนปันสุขพี่น้องเอ้ยนี่ มะพร้าวมะพร้าว มะพร้าวเพิ่นก็ปลูกไว้แล้วแถวนี้ นะครับ โอ้ยสะออนบรรยากาศรอบสวนเพิ่นพุ่นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ยให้มีแฮงตา <laughs> เบิ่งนำกัน พุ่นน่ะโอ้ นะครับบรรยากาศสวนปันสุข ลงมาทางใต้มีแต่ป่ากล้วยป่าผลไม้ หลากหลายนะครับสับปะปิ นี่คือสวนปันสุข เพิ่นคุ้มดินไว้เห็นบ่ครับนี่ เทคนิคพิเศษ มีฟางมีเฟืองนะครับบ่ต้องเผา ให้รถ มา เฮ็ดตามศาสตร์พระราชา กลายเป็นกอกกลายเป็นปุ๋ยเป็นสุดยอดดิน ห่มดินด้วยกันรักษาดินด้วยกัน นะครับนี่ไปนี่เห็นบ่ครับ ผลผลิตของเพิ่นนี่ ตัวนี้กำลังออกมาแล้วนี่อันนี้ก็ หอมเขียวกันได้นี่ อ๋อกำลังออกมานี่ก็ดี นี่เลยครับพี่ เป้าตัวนี้เต็กนี่ สิบ่ให้เพิ่นเอ็นได้จังไดพี่น้องก็เบิ่งในก่อน จักเท่าไดเครือนี่ โอ้ย นับมึงดูนี่ ว้าย ประมาณเท่าไรวันนี้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โดยเฉพาะเครือนี่นะเครือที่3นะครับ ผมสินับเบิ่งนี่ อ๋อมันโพดแล้วนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18หวีหนึ่งมี18นะครับบางหวีสิฮอด20พุ่นล่ะพี่น้อง มีประมาณ ปอ10กว่าหวีพุ่นเด้พี่น้องไอ้นี่ปอ เฮ้ย เป็นตาสะออนเด้พี่น้องนี่กล้วยกล้วยกล้วย <laughs> สุดยอด นะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศสวนปันสุข ในขณะนี้ <laughs> ผู้ใดอยากได้ มักเล่นหวยก็ซื้อเอาเด้อ <laughs> 7263นี่
ออกจนบ่ได้เงินวะ
เฮ้ยพี่น้องบรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศสายตานี่ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ยามมื้อแลงใหม่ๆ 3 โมงกว่าแล้วหรือสิ4 โมงแล้วบ่นี่ นะครับนี่ โอ้ย เบิ่ง ความหลากหลายของไม้ในสวนเพิ่น แล้วก็เบิ่งบรรยากาศรอบๆทั้งฟ้านะครับป่ายาง <laughs> สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมนะครับที่ชม สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับคลิปนี้ คงจะสร้างความสุขให้กับท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมทัศนาด้วยความสุข อย่าจมไล่ตาเด้อ <laughs> ให้สุขคือเจ้าของเพิ่นเนี่ยนอนโคโลอยู่ครับ ท้องห้องจอกจอกเนี่ยยาไปบิดเอา กล้วยสุกหมักสีดาหมักม่วง <laughs> เจ้าน้อยก็สิได้กินมังคุดพุ่นแล้ว <laughs> เป็นหยังอีกวะ หลายอย่างพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ครับอยากกินหยังประเภทผลไม้ นะครับสุดยอดเพิ่นเป็นตาสะอ่อนเพิ่น อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้มีเท่านี้ล่ะ <laughs> ขอบคุณที่ร่วมกันติดตามนะครับพุ่นน่ะคนมีความสุขเป็นจังซี่นะ <laughs> สวัสดีนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับคลิปนี้